สวัสดีค่ะ ก็พบกับสีอีกแล้วนะคะ กับ Chalet รอบรู้เรื่องงานไม้ค่ะ วันนี้นะคะสีก็พาทุกคนมาบุกโรงงาน Chalet Wood นะคะสีจะพาทุกคนมาดูกระบวนการผลิตหลังคา Geno truss นะคะ ที่โรงงานจะพาทุกคนมาดูเลยว่าขั้นตอนการผลิตหลังคา Geno truss นะคะสำหรับโปรเจกต์นะคะรีสอร์ทที่จังหวัดน่านนะคะ จะมีกระบวนการยังไงนะคะ ซึ่งกระบวนการผลิตเนี่ยจะเริ่มจากการที่ CNC นะคะมีการตัดไม้นะคะให้ได้ขนาดนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เอามาจอยกันด้วยระบบ gang nail ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะไปดูกระบวนการผลิตกันนะคะ หลายคนก็คงจะมีข้อสงสัยแล้วว่า โครงสร้างระบบหลังคา Geno truss นะคะ เป็นลักษณะอย่างไรนะคะแล้วก็คืออะไรนะคะ โดยจะเป็นโครงสร้างหลังคาสำเร็จรูปนะคะ ที่ผลิตแล้วก็ได้มาตรฐานนะคะจาก Chalet ค่ะ การใช้ระบบ Geno truss นะคะ ในการก่อสร้างระบบหลังคาขึ้นมาเนี่ยจะบอกเลยว่าจะแก้ปัญหาการแอ่นหรือการขยับตัวของกระเบื้องหลังคาได้นะคะ และก็มีโครงสร้างที่แข็งแรงค่ะ เพราะว่าได้รับการออกแบบและก็คำนวณโครงสร้างนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญนะคะทำให้ระบบโครงสร้างนะคะ มีความแม่นยำค่ะ รวมถึงการใช้อุปกรณ์นะคะ ในการติดตั้งที่ได้มาตรฐานอีกด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็พอจะทราบแล้วนะคะ ว่าระบบโครงสร้างหลังคา Geno truss เนี่ยคือน่าสนใจมากนะคะ ด้วยระบบที่มีความแข็งแรง เดี๋ยวเราก็จะไม่รอช้านะ เดี๋ยวเข้าไปดูกระบวนการผลิตกันเลย เริ่มจากกระบวนการ CNC ตัดไม้กันก่อนเลยค่ะ ไปค่ะ สีก็มาอยู่หน้าเครื่องเจ้า CNC แล้วนะคะ แล้วก็มาอยู่กับพี่เอค่ะ จะเป็นผู้ดูแลในกระบวนการตัด CNC ของโครงหลังคา Geno truss ของโปรเจกต์ที่จังหวัดน่านวันนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้พี่เอนะคะ อธิบายเจ้าตัวเครื่องของตัว CNC หน่อยค่ะ ว่าจะมีกระบวนการทำงานอย่างไรค่ะ
อ๋อ ก็คือทำการเขียนโปรแกรมมาจากคอมพิวเตอร์ฮะ
แล้วข้อดีของเจ้าเครื่อง CNC ในการที่นำมาตัดเนี่ยมันดียังไงอะคะ
ก็คือระยะมันจะค่อนข้างแม่นยำอะครับทำให้เวลาประกอบแล้วมัน คือแม่นยำอะครับ
อ๋อ อย่างนี้เวลาหน้างานเนอะมันก็แบบไม่เสียเวลาใช่ไหมคะเพราะว่าแบบว่ารวดเร็ว
ใช่ครับ ครับ
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูการเตรียมการตัดไม้นะคะ เพื่อนำไปเชื่อมในแก๊งเนลต่อไปเนาะ
ครับ ครับ
ไปค่ะ ทุกคนก็ได้เห็นแล้วนะคะ กับกระบวนการนะคะ เครื่อง CNC ในการตัดไม้นะคะ ซึ่งก่อนที่จะนำไม้มาตัดนะคะ เพื่อให้ได้ตามแบบที่ต้องการนะคะ ไม้เนี่ยก็จะผ่านกระบวนการใสแล้วก็ขัดนะคะ แล้วก็นำมาตัดโดยเจ้าเครื่อง CNC นี้เลย ถ้าทุกคนเห็นนะคะ จะบอกว่าแต่ละชิ้นก็คือใช้เวลาเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ได้ระยะแล้วก็มาตรฐานนะคะ ตามที่ต้องการจากการคำนวณด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ก็เรียบร้อยกันไปแล้ว ต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปสิจะพาทุกคนไปดูที่ station ต่อไปนั่นก็คือการต่อนะคะ ประกอบกันด้วยระบบ gang nail ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่กิตินะคะ ก็พี่เขาจะดูแลแล้วก็ควบคุมการทำงานในการประกอบไม้นะคะ ในระบบ gang nail ค่ะ ก็ระบบ gang nail ใช่ไหมคะเป็น
ใช่ครับผม
ระบบการติดตั้งไม้แบบไหนคะวิธีการทำงานก็คือจะเป็นลักษณะของ
เป็นประกอบ ข้างบนข้างล่างแล้วก็
ประกอบด้านบนด้านล่างนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ใช้ไฮดรอลิก
ในการอัด
อัด แรงดันตามที่ทางมาตรฐานกำหนดนะครับ แรงอัด ที่ถ้าเป็นไม้สนอย่างเงี้ย 1,000 ถึง 1,500 PSI ก็ถึงขั้นตอนที่เราเตรียมไม้ก่อนจะทำ Geno truss หนีบ gang nail เราต้องยิงลูกแม็กก่อน ยิงลูกแม็กก่อนแล้วก็เตรียม part ทั้ง10ชิ้น มาวางตามแบบตามโครง ตาม jig ที่เรามีครับแล้วก็วัด ระยะตามแบบ 4,600 มิลลิเมตร นี่ครับ 4,600 มิลลิเมตร
นี่นะคะ ก็อย่างที่เราบอกไปว่าระยะก็จะแม่นยำตามแบบหลังจากที่วางแล้ว
ครับ
เอาละค่ะ เมื่อกี้นะคะก็เห็นไปแล้วแบบง่ายมากแบบไม่กี่วินาทีนะคะ ก็จอยทั้งสองอันก็มาประกอบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วอย่างนี้แสดงว่าความรวดเร็วในการติดตั้งของระบบ gang nail ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของ Geno truss ใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะทำให้งานติดตั้งไวขึ้นมากเลยคือ มันสำเร็จรูปและมั่นคงมากครับมันแบบดีกว่าใช้สกรูเยอะเลยครับ จะแน่นแน่นแน่นมาก คือแบบดีกว่าไม่มีโยกครับ ไม่แตกไม่หยุดไม่หลุดออก
เรียบร้อยไปแล้วนะคะกับขั้นตอนการตัด CNC เพื่อนำมาประกอบนะคะ เป็นโครงหลังคา Geno truss นะคะ ก็อันนี้เป็นหนึ่งโครงหลังคาเนอะแล้วเดี๋ยวสีนะคะจะกลับมาอีกครั้งนะคะ ในวันที่ทุกชิ้นส่วนนะคะ เสร็จแล้ว และพร้อมที่จะขนส่งนะคะ แล้วก็นำไปติดตั้งหน้างานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวันที่เสร็จแล้วกันค่ะ ตอนนี้นะคะสีอยู่บนรถนะคะกำลังออกเดินทางไปที่จังหวัดน่านค่ะ ใช่แล้ว ก็หลังจากที่พาทุกคนนะคะไปดูนะคะ การขั้นตอนการผลิตนะคะ ส่วนประกอบโครงสร้างหลังคา Geno truss นะคะ ที่โรงงานเนอะเพื่อเตรียมไปติดตั้งที่หน้างานนะคะ ที่รีสอร์ทที่จังหวัดน่านนะคะสีกำลังเดินทางไปดูการประกอบแล้วก็ติดตั้งที่หน้างานนะคะ ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศการเดินทางและบรรยากาศการประกอบก่อสร้างโครงสร้างหลังคา Geno truss จาก Chalet กันค่ะ โดยเส้นทางการเดินทางนะคะ ที่จะพาทุกคนไปนะคะ ก็จะผ่านไปยังจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะแล้วก็ข้ามแพไปที่จังหวัดน่านกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะสีก็ถึงที่หน้าไซต์งานแล้วนะคะ ที่อำเภอบ่อเกลือนะคะ จังหวัดน่านนะคะ เดี๋ยวก็จะพาทุกคนไปดู หน้างานกันเนอะว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วนะคะ ตามมาค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ระยะเวลาเดินทางมาก็ยาวนานนะคะ ที่พาทุกคนไปดูตั้งแต่การผลิตตั้งแต่โรงงานนะคะจนวันนี้นะคะสีก็วาร์ปนะคะ พาทุกคนมาอยู่ที่หน้าไซต์งานเนอะในการก่อสร้างนะคะ หลังคา Geno truss โรงแรมอาร์ค39 น่านฟูยุยาซุมิที่สปันบ่อเกลือจังหวัดน่านนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้นะคะ ขั้นตอนเนี่ยก็ที่เราบอกไปเนอะว่ามีหลังคา Geno truss นะคะ ทั้งหมด 3 type เนอะ type A type B type C เนอะตอนนี้ก็ขึ้นโครงหลังคา Geno truss เนี่ยสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีบางส่วนเนี่ยได้ทำการติดตัวแผ่น OSB เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเหลือการติดตั้งตัว shingle roof หลังคานะคะ ในสภาวะแบบนี้นะคะ ที่ราคาเหล็กเนี่ยพุ่งสูงถึง 80% เลยนะคะ ก็ทำให้แน่นอนว่ามีราคาแพง คนที่จะคิดก่อสร้างนะคะ หรือว่าต้องการสร้างอะไรที่เกี่ยวกับเหล็กเนาะก็ต้องอาจจะต้องชั่งใจนิดนึงนะคะทำให้ระบบหลังคาจันทันนะคะ ก็ถือว่ามีราคาถูกกว่าระบบโครงสร้างหลังคาเหล็กกว่า 30% เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่สามารถตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการสร้าง อาคารพักอาศัยหรือโรงแรมรีสอร์ทนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าเนอะและยิ่งการตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ มีความเข้าถึงยากนะคะ อยู่บนภูเขาแต่ว่ามีวิวที่สวยงามอย่างเงี้ยนะคะ การที่ใช้ไม้เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีน้ำหนักเบากว่าเหล็กในการก่อสร้างเนี่ยก็อย่างเช่นจันทันเนี่ยนะคะ ช่างก็สามารถที่จะยกเพียง1คนยกจันทันเนี่ยช่าง1คนสามารถยก จันทัน1ชิ้นเนี่ยขึ้นมาบนหน้าไซต์งานเนอะแล้วก็ขึ้นไปช่วยกันประกอบติดตั้งได้เลย เรียกว่าประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ manpower ที่ใช้เนี่ยก็ค่อนข้างน้อยค่ะ แถมการติดตั้งนะคะ ก็ยังมีความรวดเร็วกว่าการติดตั้งจันทันแบบเหล็กนะคะ กว่า 3 เท่าเลย เรียกว่า รวดเร็วราคาถูกกว่านะคะแล้วก็ให้ความสวยงามยิ่งคนที่จะทำโรงแรมอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติได้สวยงามแบบนี้นะคะ การทำหลังคาเหล็กแน่นอนว่าไม่ได้มีความกลมกลืนมากเท่ากับการใช้ไม้ธรรมชาตินะคะ ที่มีความสอดคล้องแล้วก็เข้ากับบริบทธรรมชาตินะคะ สายลมแสงแดดภูเขาสายน้ำเนาะเรียกได้ว่าไม้เนี่ยก็ทำให้ความรู้สึกของคนที่มาพักเนี่ยได้รู้สึกผ่อนคลายมากกว่าหลังคาที่เป็นเหล็กค่ะ และระบบโครงสร้างหลังคา Geno truss จาก Chalet นะคะ ก็มีการออกแบบโดยวิศวกรนะคะ โดยรับแบบมาจากสถาปนิกมีการคำนวณโครงสร้างนะคะ ตามหลักวิศวกรแล้วก็ผ่านระบบคอมพิวเตอร์นะคะทำให้มีความแม่นยำนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะประกอบง่ายทุกส่วนนะคะ ทุกชิ้นอย่างที่สีพาไปดูก็คือ จะทำสำเร็จมาจากหน้าโรงงานทำจากโรงงานเสร็จก็ทำการขนส่งย้ายมาหน้างานทุกชิ้นเหมือนเลโก้ค่ะ ประกอบติดตั้งง่ายใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีความแข็งแรงด้วยค่ะ สามารถทนลมได้ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ระบบโครงสร้างหลังคา Geno truss จาก Chalet นะคะ ก็รับประกันปลวกมอดรานะคะ เพราะว่ามีการอบอัดน้ำยากันปลวกนะคะ ป้องกันปลวกมอดราให้กับไม้ที่นำมาใช้ในการก่อสร้างด้วยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสีจะพาทุกคนนะคะ ไปดูบรรยากาศรอบๆของรีสอร์ทนะคะ แล้วก็พาไปดู ความละเอียดความสวยงามของการก่อสร้างระบบหลังคา Geno truss ใกล้ๆกันเลย นี่นะคะ process ก็ใกล้แล้วนะคะ อีกอึดใจเดียวเท่านั้นนะคะ ทุกคนก็จะได้มานอนท่ามกลางธรรมชาติ แล้วก็ ฟินๆกันไปนะคะ กับบรรยากาศของสปันน่านนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศนะคะ ทั้งตัวสถาปัตยกรรมนะคะรีสอร์ทแล้วก็บรรยากาศของรีสอร์ทนะคะก็บอกเลยว่าสวยมากนะคะ แล้วก็ด้วยระบบ Geno truss นะคะที่ทำด้วยไม้นะคะ ก็ดูแบบกลมกลืนไปกับธรรมชาตินะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อยากจะทำรีสอร์ทนะคะ หรือว่าจะสร้างบ้านด้วยระบบหลังคาโครงสร้าง Geno truss ที่สะดวกนะคะ รวดเร็วแข็งแรงนะคะ แล้วก็ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ Chalet ได้เลยนะก็วันนี้นะคะสิก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ให้รีสอร์ทนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคุณนะคะ เวลาที่มาท่องเที่ยวที่สปันน่านบ่อเกลือนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ